นี่
นี่มะรุม
มะรุมนี่ปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
มะรุมเนี่ย
สิบสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
สามปี
กี่ปีนะ
สามปีสี่ปีแล้ว
สามปีมันต้นใหญ่จัง
อืม กระทิง
กระทิงนี่อันนี้วัดพยคารามเนี่ย หลวงพ่อสันเอามาทำเป็นพืชน้ำมันครับ
ไม่ เมื่อว่ามันแห้งหลายจนมาเหี่ยววัดเนี่ยมันไม่มีน้ำขาดน้ำ
กล้วยไม่มีน้ำขาดน้ำเนี่ย
อืม อืมไปเดินไปนู่นไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่พิกุลอันนี้มะปราง
อันนี้พิกุลไหมเหรอ อ้าวใบใบใบเหมือนพิกุลเลย
ใบเหมือนกัน เขา เอาจากตลาดปลูกปีที่แล้วอันนี้พิกุลแล้ว
ซื้อมา
ใหญ่เลย
อันนี้นี่นี่
ได้ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยอายุ มะ
ปีหนึ่งแล้วเนี่ยเพิ่งได้ปี
มะม่วงอะไรเนี่ย น้ำดอกไม้
ไม่ไม่ใช่น้ำดอกไม้อะไรมะม่วงเขียวใหญ่หรืออะไร
มะม่วงจีนเนี่ยสีเนี่ย
เขียวใหญ่อะ
เขา นี่
มะม่วงสีเนี่ยมะม่วงจีนไต้หวันครับไต้หวันมะม่วงสีเนี่ยลูกผสมมา
ลูกโตแต่มันไม่อร่อยเท่าไหร่
ไม่อร่อยไม่อร่อย
แต่ถ้าปีหนึ่งได้ขนาดนี้ถือว่าถือว่าไม่ช้านะครับเร็วนะครับ
ปีหนึ่งปีกว่านั้นนี่
กิ่งตอนนั้นเนี่ยกิ่งตอนนะ
อืมไม่รู้
ถือว่าเร็วนะครับ
กิ่งตอนกิ่งตอนอย่าไปเล่นมากนะครับ
ปีเดียว ครับ
ที่ที่ที่วัดที่อโศกเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าไม่อายุไม่นานแล้วก็ไปละ
อื ม อืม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 
มันก็เหนื่อย
เอานี่นี่นี่ดูว่ามัน
ลูกใหญ่อยู่
ลูกใหญ่เลยแต่มันเน่า
ลูกใหญ่เหรอ
ไม่ค่อยได้
โดนแมงโดนแมงกิน
ไม่ดูข้างในอ่ะ
ลองลองดูเนื้อมันที่เนื้อเป็นไงเนื้อข้างในเนี่ย เจาะ
บ่อืม
มันไปปล่อยหนอนน่ะหนอนแล้วมันออกมาอีกทีหนึ่งมันเลี้ยงลูกในนี้เลย
อืมอืม อืมอืมอืม มันเป็น
อกล่องกี่
ทีหลัง
อกล่องกี่ปีแล้วเนี่ย
อกร่องนี่ ประมาณห้าปีแล้วเนี่ย
อันนี้ต่อยอดมาใช่ไหมเนี่ยลอย
ไม่ใช่เอาเม็ด
พอเม็ดเลย
เอาเม็ดปลูก
อ๋อ นุ่นก็ใช่เหมือนกันนี่อกล่องเหมือนกัน
ครับอันนั้นไม่ใช่ อันนั้น
ถัดไปอ่ะ
อกร่องพิกุลทองอันนั้น
อ๋อ
อืม เนี่ยมันแห้งเกิน
อันนี้เขาเรียกหอมหอมอะไรเนี่ยหอม
กรอบ หอมทอง
หอมทองเลยเหรอ
ครับ
มันก็ยังอุตส่าห์เป็นลูกให้เนาะ
นี่เครือหนึ่งตรงนี้
เล็กๆอย่างเงี้ย ต้องใช้ไม้ลังเลยต้นไม่แข็งแรงครับเนี่ย
โอ้ต้นมันกรอบ
มันเป็นเป็นลักษณะประจำมันหรือว่าต้นไม่แข็งแรงเนี่ย
อ่ามันกรอบกรอบหน้าแรง
แล้วแล้วถ้าออกทุกต้นต้องเอาไม้ไปค้ำทุกต้นมันจะไหวเหรอ
โอ้ต้องค้ำทุกต้นแหละเพราะว่าไม่เหมือนกล้วยน้ำว้า
เหรอ อ๋อกล้วยน้ำว้าแข็งแข็งกว่าอยู่เองได้เนาะหอมทองนี่มันเป็นลูกผสมมั้งตอนนี้
แข็งกว่า ไม่รู้
สร้างขึ้นใหม่อันนี้นี่อะไรมงขอไหมเหรอ
ไม่ ไม่รู้
เขาเรียกงวงช้างครับเนี่ย
พันธุ์อะไรก็ไม่รู้
มงของงวงช้าง
อืม
ครับ เปรี้ยวครับอันนี้แต่สุกก็ดีอยู่ โคราชมีอยู่
ขนุนนี่มาจาก
ตัดต่อ
เม็ดเม็ด
เม็ดปลูก
ครับเม็ดปลูก
เม็ดปลูกทำไมต้นมันออกมันออกลูกเร็วอ่ะไม่น่าใช่นะ
นะไม่รู้
อืมสามปี
สองปีแล้ว สองปีกว่า
ใช้เมล็ดเพาะเหรอเนี่ย
ใช่
เพาะเองเลยเหรอ
อืม
โอ้ย
เม็ดเพาะ
สองปีนะแค่นี้นะ
สองปีกว่า
สองปีสูงสามเมตรแล้วนั่นนะ
อืม นี่ก็มะม่วง อะไรมะม่วงสามไม่ใช่โชคอนันต์โชคอนันต์มันก็ อาจจะ
ออกตลอดปีใช่ไหมเนี่ย
อืมมันออกเรื่อยแหละ
มดแดงเฝ้ามะม่วงนี่เห็นไหม
เออมดแดงเฝ้ามะม่วงเต็ม อืมอืม
อันนี้ก็เพาะเมล็ดใช่ไหม
เมล็ด
ดูเหมือนเหมือนต่อยอดเลยนะดูลักษณะ
อันนี้นี้เอามาต่อ
ใช่ไหมเนี่ยต้นตอไม่ใช่ม่วงสามฤดูเนี่ยแล้วต่อยอด
เนี่ย อ๋อไม่ใช่ มาต่อยอดมาเสียบยอดเอา
แล้ว แล้วกลายเป็นม่วงสามฤดู
สามฤดู
แสดงว่าต่อยอดมะม่วงเป็นอะไรก็เป็นอันนั้นเลยใช่ไหม
เออเป็นเป็นอันนั้นแหละ
ชีวานุสังเคราะห์นั่นเนี่ย ในพระมหาชนก
อืม
ไหนเนี่ยเอาไปขายตลาดหรือไปไหน
ออกน้อย มันออกช้า
ฮอลแลนด์ เออกลับกลายแรงๆนี่แล้วกอแล้วกอสู้เนาะ
กินสุกกินสุก กินสุกหวาน
ถือว่าดกนะเนี่ยแล้วกอปีหนึ่งได้มั้งเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ย ปีกว่าๆยังไม่ถึงสองปีเนี่ย
แล้วไปเอาเม็ดมาจากไหนมาปลูก
เม็ดก็มาจากญาติญาติก็เอามากินก็เลยเอาเม็ดมาเพาะ
ก็พอได้เลย
อืมอืมอืม
มันมีตัวผู้ตัวเมียแล้วมันเลือกยังไง
เอ๊ะมัน
หรือมันหรืออันนี้เพาะ
มะละกอพันธุ์นี้ไม่ค่อยมีตัวผู้เท่าไหร่อ่ะมีแต่ตัวเมีย
อ่า อ่า
แต่ของปลูกนั้นแต่บางคนก็ไปปลูกว่า เจอตัวผู้มา <laughs> ไม่ตัวเมียไม่มีเออดูไหมนาวนี่เหี่ยวเนี่ยแห้งมัน ร้อนจัด
อันนี้กิ่งตอนเนาะ
อันนี้กิ่งตอนครับ
กิ่งตอนหมดเลยมะนาว
อืมอืมอืม
ตะไคร้ก็เหี่ยวหมด
มัน
สรุปแล้วเรื่องน้ำสำคัญนะนี่ลุง
สำคัญเลย
ห้าหกปีได้ขนาดนี้เลยนะ
ครับห้าหกปีห้าหกอาจจะหกปีนี้
สะเดาอะสะเดาสี่
สะเดานี่ไว สะเดา ไวกว่า ปลูกพร้อมๆกันสะเดานี่ไม่ได้เกิดปลูกมันเกิดเอง
สะเดาปลูกหลังยังนะ นกขี้มาใส่
ไม้สักนี่ก็เหมือนกัน
สักก็เกิดเองเหรอ
เออสักนี่ก็ผมปลูกผมเอามาปลูก ไล่ๆกันน่ะ สัก
เนี่ยที่ศรีสะเกษกับสักที่สุรินทร์เนี่ยใบใหญ่กว่าสักที่ที่เด่นชัยอีกเนี่ย
โอ้
อ่ะ ใบใหญ่กว่า
มันเพื่อแต่มันเพื่อจะผลัดใบ
ใช่แต่ใบใหญ่กว่าครับใบใหญ่กว่าเด่นชัยผมอยู่เด่นชัยมารู้เลยว่า ใบใหญ่กว่าแสดงว่าสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ย น่าจะปลูกสักได้
เออ
ทำไมมันโค้งอย่างเงี้ย
มัน นี่เหมือนกันนี่แหละนี่เวลานั่นมันลมมาแรงมันก็
งองอแล้วงอเลยนะเนี่ย
งอแล้วงอเลย
งอแล้วงอเลยแล้วไปตั้งเฉยเลยเนี่ย
เออ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ รุ่นหลังๆเนี่ย
ช่างมาเถอะเป็นอะไรก็เป็นไป
วัว
แล้ว
พวกวัว
แล้ววัวใครไปเลี้ยงอยู่ตอนนี้
วัวปล่อยได้ขนุนนี่ประมาณสี่ปี
โอ้แต่มันดกนะนี่พันธุ์อะไร
ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่หนุนขนุนในชอบดกแถวนี้ดกนี่ของผมนี่
นี่ขนุนดกใช่ไหม
อ่าโซนนี้ขนุนดก
เออแปลกเนาะเนี่ยดูแล้วต้นขนาดนี้ที่ปลูกที่อื่นยังไม่เป็นลูกนะเนี่ย
โอ้ยเป็นแถวบ้านนี่เว้ยขนุนดก ละมุดก็เพิ่งก็ใหญ่ๆเพิ่งติดปีนี้เลยเนี่ย
ลูกใหญ่ไหม ละมุดนี่ ละมุดนี่ตอนมาเนี่ย
เปล่าเอาเม็ด
เม็ดเม็ดจะกินลูกมันเราเม็ดมาปลูกใช่ไหม
เม็ดเหมือนกัน เออเม็ดมันปลูก
นั่นละฟรีไม่ต้องกลัวหรอกเม็ดเพาะดีกว่า
เออ
มั่นใจกว่ากี่ปีละมุดเนี่ย
มนุษย์นี่ก็สามสี่ปี
อ๋อโอเคเลย
อืม นี่แหละอาจารย์ที่อาจารย์พ่อภาค
นี่จะมอง
ภาคจังหวัดแถวจังหวัดจันทร์ภาค นี่
ลองกอง
นี่แหละลงกอง
กี่ปีเนี่ย
นี่แหละสามปีนี่แหละนี่
เออมัน
ลงกองไงเนี่ย
มันมันมันเอาเอาพันธุ์มาจากเหนือตะวันออกเลยใช่ไหม
ครับผมซื้อพันธุ์มาจาก
ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวลองลองเอาพันธุ์ลองกองจากจากศรีศรีสะเกษมาลองปลูกดูเอาเม็ดที่ที่งอกจากศรีสะเกษมาดู
จังหวัดจันทร์ นั่นแหละ
แล้วดูเทียบกันว่ามันโตมันโตขนาดไหนเพราะว่ามันคุ้นเคยมายี่สิบปีแล้วใช่ไหม ตอนนี้มันมาจากจันทร์เนี่ยมันยังมัน
นี่มาจากจันทร์นะนี่
มันยังมันยังฟังคนสุรินทร์พูดไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมสอยเนี่ย
นี่ยอ แมลงกิน แมลงมันปลากันเก่า
เก่ามันป่าไม้ไม้สวยไม้สวยทนน้ำ
อืม ทนเรื่องทน
ไม้ไม้มีราคาด้วยไม้ห่วงห้ามด้วยนะเนี่ย
เออไม้หงข้าม
แต่ปลูกไว้เหอะไม่เป็นไรใครจะห่วงก็ห่วงไปเราก็ปลูกทุกอย่างเขาไม่ได้ห้ามปลูกเนี่ยห้ามตัด
อืม เออเออเออ
ใช่ไหม แล้วนั่นนะ
เออต้นเดียวกัน
เขียวเสวยน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นี่
มาเริ่มต้นตรงไหนไม่มาร์กวงไว้หรอ
นะ
เริ่มต้นจากไหน
มันเริ่มตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่มันเล็กๆผมก็ตัดเสียบ
โอ้เป็นคนทำได้ขนาดนี้เลยนะไม่ธรรมดานะนี่ลุง
ครับ ก็ตัดเสียบ
แล้วเขียวเสวยเริ่มตรงไหน
เสวยนี่มันเป็นต้นเก่า
ต้นเก่าแล้วเอาน้ำดอกไม้มาเสียบ
เออ เอา น้ำดอกไม้มาเสียบ
ทำไมไม่ทำแบบมะม่วง
เออมดมดมด
ทำไมไม่ทำทุกอย่างเลยอยู่ในอยู่ในต้นเดียวกันเลยแล้วทำขายนะ
<laughs>
ทำสักสิบชนิด
ผมมัน คนโบราณกับพ่อเฮ็ดเล่นๆไปซะละ
แล้วใครสอนต่อต่อต่อยอดเนี่ยใครสอน
มันมีคน ที่เขาเป็นการเกษตร
เหรอ
เขามาทำให้มาทางนี้อาจารย์นี่นี่ แบบนั้นนะ
แล้วรสชาติมันไม่ปนกันใช่ไหม
รสชาติมันคนละอย่างนั่นแหละครับ
ไม่ต่อยอดได้ก็รสไม่ปนกันใช่ไหม
เออนี่แหละนี่
อันนี้ก็ทุ่งนาโมเดลเลยนะเนี่ยโคกหนองนาเลย
เออทุ่งนาตั้งแต่ก่อนผมก็ ทำนาผมก็ถมที่ถม
นี่แล้วไอ้หลังห้องน้ำไม่หาอะไรปลูกหน่อยแล้วน้ำมันชื้นเนี่ยจะปล่อยมันทิ้งทำไมล่ะตอนนี้
เออ ก็ ก็แล้วแต่ลูกเขา <laughs> ผมก็ทำไปอันนี้มะม่วง เขียวเสวย มันผสมกันอยู่เนี่ย
เนี่ยแรงๆทำไมมีน้ำอ่ะใครบอกว่าน้ำไม่มี
น้ำก็มีไม่มากเลยอาจารย์
แล้วน้ำนี่มีสูบขึ้นมาหมดเป็นไหมเนี่ย
นี่ เป็น
สูบมาหมดเหรอ
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ซึม
มันไม่ซึมมาใหม่เหรอ ลองดูยัง
เออลองดูแล้วไม่ซึมหรอกแต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มัน
แล้วขุดลงไปอีก
มันพอมีอยู่เพราะว่าผมโกยโกยเก่าออก
ไม่ถ้าถ้าโกยลึกลงไปนะสูบไม่หมดเป็นสุรินทร์เนี่ยผมเคยเจออยู่สุรินทร์
เออเออ นี่ประมาณเดี๋ยวนี้มันประมาณเหลือประมาณท่วมหัว เหลือประมาณสองเมตร
ใช่ทีนี้เราเราสูบน้ำนี้แล้วเอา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 ไฟสูบก็ได้โซล่าสักแผ่นหนึ่งสูบก็ได้สูบไปปล่อย
เออ
ให้มันลดให้ทั่วเลยสูบทั้งวันเลยดีกว่า
เออเออเออ อืมสูบก็ไปมีถังเก็บไว้ใช่ไหมเนาะ
ไม่ต้องมีถังหรอกสูบแล้วไปปล่อยให้มันไหลตามร่องเลยขุดร่องเอาอะ
เออเออเอออืม
ขุดขุดร่องขุดร่องน้ำอะนะขุดร่องน้ำแล้วก็ปล่อยเลย
ครับ อืม อืม
แล้วก็ถ้ามันล้นร่องก็ให้มันกลับคืนนามาลงบ่ออย่างเดิมอะ
ครับ เตาถ่าน เออผมทำไว้สามสี่ปีแล้วเตาถ่านน่ะ ทำตัวเอง
มะพร้าวนี่มันเจออะไรมันดูดูแห้งๆเนี่ยมันแรงหรือเปล่า
เผาตัวเอง มะพร้าวนี่ ผมคิดว่าเป็นดอกลิ้นจี้หรืออะไรก็ไม่รู้
มันเจอฟ้าผ่าเลย นะ เจอฟ้าผ่าปะ
ไม่มี ฟ้าไม่ลงนี่นี่เห็นไหม
มัน มันจะซ่อมตัวเองได้นะนี่ต้นอะไร
นี่นี่มันเขาซ่อมตัวเองขึ้นมาแล้วนี่
ต้นอะไรเนี่ย
อะ
ม่วงอะไร
มะม่วง
ม่วงอะไร
โม่ล่อง
อกล่องซ่อมตัวเองได้เนาะ
ครับนั่น ผม